จำเลยปีศาจภาคทาสรักทาสสวาทตอนที่สิบสี่ ตอนที่จี้อินเหอตื่นขึ้นมานางคิดว่าตัวเองอยู่บนสวงสวรรค์ไม่ใช่นางคิดมาก เต็มเพราะทุกสิ่งทุกอย่างรอบด้านดูแปลกประหลาดเหลือเกินนอกจากเจ้าปลาหางใหญ่ที่นอนสลบอยู่ข้างกายแล้วรอบด้านไม่มีอะไรสักอย่างทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ท้องฟ้าจรดผืนดินล้วนเป็นสีทองจางๆเหมือนตำหนักของเทพยดาบนสวงสวรรค์แต่จี้อินเหอกวาดตาดูรอบหนึ่งก็ยังไม่เห็นตำหนักสักหลังนางลุกขึ้นยืนพลางดีดนิ้วครั้งหนึ่งเพื่อเรียกกระบี่แต่ผ่านไปครู่ใหญ่ก็ยังเห็นแม้แต่เงาจี้อินเหอตะลึงงันทันใดนั้นนางก็ใช้มือซ้ายแตะชีพจรมือขวาจากนั้นนางก็ตกใจมาก พลังวิญญาณในร่างของนางสลายไปหมดแล้วผู้บัญชาการปีศาจเป็นผู้บัญชาการปีศาจได้เพราะว่าในร่างมีพลังวิญญาณที่คนธรรมดาทั่วไปไม่มีติดตัวมาแต่กำเนิด ชีพจรของพวกเขาแตกต่างจากคนทั่วไปชีพจรของคนธรรมดาทั่วไปเต้นตามจังหวะการเต้นของหัวใจหัวใจเต้นชีพจรก็เต้นแต่ผู้ที่มีพลังวิญญาณนอกจากหัวใจเต้นแล้วยังมีชีพจรที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวหนังที่เรียกว่าชีพจรซ่อนเร้นอีกอย่างหนึ่งในตอนที่ผู้บัญชาการปีศาจถือกำเนิดชีพจรซ่อนเร้นจะเต้นแรงมากแค่สัมผัสก็รับรู้ได้แต่ยิ่งอายุมากขึ้นชีพจรยิ่งเต้นเบาลงแต่ไม่มีทางหายไปอย่างเด็ดขาดชีพจรคู่คือสัญลักษณ์ของผู้บัญชาการปีศาจ ยิ่งชีพจรคู่เต้นแรงพลังวิญญาณก็ยิ่งแข็งแกร่งทุกปีราชสำนักจะเฟ้นหาตัวเด็กที่มีชีพจรคู่ได้พรากมาจากพ่อแม่เพื่อส่งไปกักขังอย่างดินแดนทั้งสี่ส่วนเด็กที่มีชีพจรคู่แข็งแกร่งที่สุดจะถูกคัดเลือกให้ไปอยู่ที่จวนราชครูเขาได้เป็นศิษย์ของราชครูทำงานรับใช้บ้านเมืองต่อไป ผ่านมาหลายปีในแดนทั้งสี่ของผู้บัญชาการปีศาจมีเซียซานเย่แค่คนเดียวทว่าในจวนราชครูถึงกับมีผู้บัญชาการปีศาจมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วแผ่นดินแค่ไม่กี่คนแต่ก็มีมือดีช่วยลอบสังหารผู้บัญชาการปีศาจและสังหารปีศาจให้ราชสำนักอยู่หลายคน จี้อินเหอตบศีรษะตัวเองเพื่อเรียกสติให้ล่องลอยไปไกลกลับขึ้นมา นางสัมผัสชีพจรคู่ตัวเองได้มาตั้งแต่เด็กจู่ๆชีพจรซ่อนเร้นมาหายไปแบบนี้นางไม่เคยได้ยินเรื่องที่จู่ๆพลังวิญญาณก็หายไปแบบนี้มาก่อนที่นี่คือที่ไหนกันแน่นางมองไปรอบๆอีกครั้งแต่ก็ยังหาทางออกไม่พบทันใดนั้นนางยินเสียงลมหายใจค่อนข้างหนักหน่วงดังขึ้น จี้อินเหอก้มลงมองพบว่าปีศาจเงือกกำลังตื่นเขาพยายามดิ้นรนอยู่นานกว่าจะลืมตาขึ้นได้แต่การลืมตาก็เหมือนทำให้เขาสูญเสียพลังไปไม่น้อยเขากรอกตาอย่างอ่อนล้าก่อนจะหันมามองจี้อินเหอที่ยืนอยู่จี้อินเหอชะงักตอนนี้นางค่อยนึกขึ้นได้อ๋ออ๋อเจ้ารับเจ้าช่วยรับการโจมตีจากค่ายกลสิบทิศแทนข้า จี้อินเหอลืมเรื่องนี้ไปเสียสนิทยังคิดว่าตัวเองขึ้นสวรรค์ไปแล้วอีกด้วยแบบนี้ออกจะไร้ความรู้สึกเกินไปหน่อยไหม นางรีบเดินไปที่ด้านหลังของปีศาจเงือกและย่อกายลงมองแผ่นหลังส่วนที่ไม่มีเกล็ดปกคลุมของเขาผิวเนื้อบนแผ่นหลังของเขาเหมือนกับมนุษย์พอได้เห็น จี้อินเหอรู้สึกเจ็บปวดตามไปด้วยไม่ได้ แผ่นหลังของเขาดูราวถูกผ่าออกเป็นสองซีกผิวเนื้อเวอะหวะมองเห็นกระดูกสันหลังเลือดไหลจนแทบจะหมดตัวซ้ำรอยไหม้อยู่น่ากลัวมาก จี้อินเหอขมวดคิ้วแน่นบาดแผลแบบนี้ว่าแต่คนธรรมดาแม้กระทั่งผู้บัญชาการปีศาจก็คงไม่รอดชีวิตปีศาจเงือกตนนี้ช่วยชีวิตของนางเอาไว้จี้อินเหอมองปีศาจเงือกที่นอนตะแคงอยู่นางพบว่าเขาไม่ได้ระแวงนางสักนิดซ้ำยังกล้าหันหลังเต็มไปด้วยบาดแผลมาทางนางอีกด้วยเพราะอะไรหรือเพราะนางเคยรักษาบาดแผลให้เขาตอนอยู่ในคุกใต้ดินอย่างนั้นหรือหรือเป็นเพราะเขาคิดว่านางตั้งใจไปช่วยเขาในหุบเหวลึกนั้นก็เลยไม่อยากให้ ผู้มีพระคุณช่วยชีวิตต้องตายจะเป็นเหตุผลที่ไร้เดียงสาแบบนี้จริงๆหรือแต่หากไม่ใช่ล่ะยังจะมีเหตุผลอะไรอีก จี้อินเหอมองไปหน้าด้านข้างของปีศาจเงือกพลางเอ่ยขึ้นอย่างอดไม่ได้ว่าทำไมต้องรับการโจมตีแทนข้าด้วย ปีศาจเงือกเหมือนแปลกใจที่นางถามเช่นนี้ดวงตาสีน้ำเงินเหลือบมองมาทางด้านหลังแวบหนึ่งจากนั้นเขาก็พยายามควบคุมลมหายใจ และกล้ำกลืนความเจ็บปวดเอาไว้ก่อนจะพูดเสียงหนักแน่นว่า ข้ารับข้าอาจบาดเจ็บแต่เจ้าอาจตายได้ เหตุผลง่ายๆแค่นี้ละหรือแต่แค่การประเมินสถานการณ์ง่ายๆง่ายยิ่งกว่าเหตุผลที่นางคิดเสียด้วยซ้ำเวลาเผชิญหน้ากับหลินเฮ่าชิงเขาอีกฝ่ายเป็นศัตรูดังนั้นต่อให้ต้องตายก็ไม่ยอมสยบแต่พออยู่กับจี้อินเหอเขาไม่เห็นนางเป็นศัตรูนั้นถึงได้ยอมบาดเจ็บสาหัสไปช่วยชีวิตนาง เป็นผู้บัญชาการปีศาจมาหลายปีจี้อินเหอไม่เคยเห็นปีศาจแบบนี้มาก่อนเลยดื้อรั้นแต่ก็มีความแหลมคมและความอ่อนโยนขอบใจเจ้ามากนะจี้อินเหอพูดไม่เป็นไรเป็นคำพูดที่แสนเป็นทางการอีกประโยคหนึ่งราวกับว่าแม้อยู่ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้เขาก็ยังรักษามารยาท จี้อินเหอรู้สึกว่าปีศาจเงือกตัวนี้ช่างน่าสนใจเหลือเกินเจ็บแผลไหมจี้อินเหอถามเจ็บมากเขาตอบอย่างตรงไปตรงมาจนจี้อินเหอเริ่มสงสารข้าไม่มีพลังวิญญาณใช้อาคมไม่ได้ช่วยสร้างน้ำใจให้เจ้าไม่ได้แล้วไม่เป็นไรเขายกโทษให้นางน้ำเสียงเป็นทางการจี้อินเหออดหัวเราะไม่ได้นางมองปีศาจเงือกเห็นอีกฝ่ายไม่ได้ขยับตัวแต่พยายามเหลือบมองมาสุดความสามารถนางก็เลยเดินไปนั่งลงตรงหน้าเขาและจ้องเข้าไปในดวงตาใสกระจ่างทั้งคู่ของอีกฝ่ายข้าเอ่อข้าไม่มีอะไรจะช่วยรักษาอาการบาดเจ็บให้เจ้าได้เลยคงมีแต่ต้องไปหาดูรอบๆต่อให้หาน้ำมาได้นิดหน่อยคงช่วยให้เจ้ารู้สึกดีขึ้นได้บ้างเจ้านอนอยู่ตรงนี้อย่าขยับรอข้ากลับมานะได้ว่าง่ายอย่างไม่น่าเชื่อเลยจี้อินเหอมองไปหน้าของปีศาจเงือกบางทีอาจเป็นเพราะได้รับบาดเจ็บสาหัสประกายแสงเจิดจ้าราวเทพยดาเลยหม่นหมองกว่าตอนอยู่ในหุบเหวลึกมากประกอบกับเขาเอ่ยปากพูดจี้อินเหอก็เลยรู้สึกว่าระยะห่างระหว่างเขากับนางสั้นลงไม่น้อยพอเห็นเขาว่าง่ายชนิดจี้อินเหอก็เลยเผลอยื่นมือออกไปอย่างอดใจไม่ไหวปีศาจเงือกนอนนิ่งไม่ขยับปล่อยให้มือของจี้อินเหอวางลงบนศีรษะของเขาและลูบเบาๆเหมือนกำลังลูบสัตว์สักตัวเริ่มตั้งแต่เส้นผมสีเงินของเขาไล่ต่ำลงไปเรื่อยๆจี้อินเหอรู้สึกว่าเส้นผมของเขาอ่อนนุ่มมากไม่เหมือนกับขนของสัตว์ชนิดไหนนางเคยลูบมาก่อนเลยมุมปากของนางยกขึ้นเล็กน้อย ถ้าได้มีถ้าได้มีชีวิตอิสระเมื่อไรนางจะเลี้ยงสุนัขสักตัวอย่างแน่นอนนี่หมายความว่าอย่างไรหรือปีศาจเงือกไม่เข้าใจการกระทำของจี้อินเหอเออจี้อินเหอแอบคิดในใจถามคำถามแบบนี้ยิ่งน่ารักกว่าเดิมเสียอีกนี่ก็คือเอ่อนางหยุดคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนตอบด้วยสีหน้าเป็นการเป็นงานเหมือนกับเขาพิธีการพิเศษมนุษย์ใช้เพื่อช่วยให้คนได้รับบาดเจ็บรู้สึกดีขึ้นมนุษย์แค่ลูบก็ทำให้ดีขึ้นได้งั้นหรือจี้อินเหอลูบต่อพลางตอบโดยไม่เปลี่ยนสีหน้าสักนิดแค่ลูบก็ทำให้ดีขึ้นได้ปีศาจเงือกพูดตรงๆแต่ข้าไม่รู้สึกดีขึ้นสักนิดเดี๋ยวก็ดีขึ้นเองอือปีศาจเงือกรอสักอีกครู่หนึ่งเป็นวิธีการใช้เวลานานจริงๆ จี้อินเหออดหัวเราะอีกไม่ได้ในสุดนางก็รั้งมือกลับจากนั้นก็ก้มลงคว้าชายเสื้อตัวนอกตัวเองขึ้นมาและดึงด้ายเส้นหนึ่งออกมาส่งปีศาจเงือกที่มองเห็นอะไรสักอย่างตั้งแต่ฟ้าจรดดินมีแต่สีทองเจ้าจับปลายด้านเจ้าเจ้าจับปลายด้านนี้ไว้ข้าจะไปหาน้ำหาได้แล้วจะได้ตามเส้นด้ายกลับมาอือปีศาจเงือกพันด้ายจี้อินเหอยื่นไว้ให้ไว้กับนิ้วมือ บังเอิญเส้นด้ายนี้เป็นด้ายใช้เย็บชายกระโปรงสีแดงตรงนี้ก็เลยกลายเป็นว่าด้ายสีแดงเชื่อมโยงระหว่างนิ้วของเขากับชายกระโปรงของนาง เจ้ารู้ไหมมนุษย์มีตำนานอยู่เรื่องหนึ่งว่ากันว่าคนที่มีด้ายแดงพันอยู่บนนิ้วเชื่อมต่อกัน จะมาพบกันได้แม้อยู่ห่างไกลเป็นพันลี้และจะอยู่ด้วยกันไปจนแก่เฒ่าจี้อินเหอลุกขึ้นก่อนจะหันกายเดินตรงไปยังแสงสีทองอยู่ห่างออกไป เจ้าปลาหางใหญ่จับด้ายไว้ดีๆนะข้าจะกลับมาได้หรือไม่จะได้อยู่จนแก่หรือไม่ขึ้นอยู่กับเจ้าแล้ว จี้อินเหอโบกมือให้แล้วก็เดินจากไปจากนั้นนางจึงไม่ได้เห็นว่านิ้วที่พันด้ายแดงไว้กำลังออกแรงกำแน่นขึ้นอีกนิด จบตอนครับ เจ้าปลาหางใหญ่จับด้ายไว้ดีๆนะ